เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้สวยด้วยถูกด้วยครับ Honda City ครับปี 03 กับราคาเพียง 45,000 บาทเท่านั้นเองรถสวยครับไปขับใช้ขับเที่ยวขับเดินทางได้สบาย พร้อมใช้ได้เลยนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบ พร้อมโอน ภาษี 68 เครื่อง idsi ครับ 1.5 แรงด้วยประหยัดน้ำมันด้วย เกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้า เบาะสภาพดีนะครับ เบาะไม่ขาดนะข้างหน้าข้างหลังเลย เบาะหลังนี่พับได้ครับ พับยันกระโปรงหลังได้เลย เล่มเอกสารครบ ช่วงล่างดี สีพอใช้ครับ สียังใช้ได้ มีด้านบ้างบางจุดครับ แต่โดยรวมแล้วก็ยังโอเคครับ ยังสวยยังเงา พิกัดดูรถอยู่ประจวบนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับ สามารถติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ